เฮ้ยศิษย์พี่ฉีทำลายมันเลย ตีมันให้กระเจิงเลย ให้มันได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของตระกูลฉีของพวกเรา เฮ้ยเยเฉินทุบตีมันแทนข้าด้วย ฟาดก้นมันเลย อย่าได้คิดปานี้มันเด็ดขาด เล่นงานมันให้ยับยับเลยเฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วเล่นมันเลย อย่าได้มัวชักช้าอยู่เลย รีบๆเข้ามาเถอะข้ายังมีเรื่องต้องทำอยู่ เฮ้ย <laughs> จะตายอยู่แล้วกังวลไปทำไม เออ วันนี้ณที่ลานประลองวายุเมฆาข้าจะทำให้เจ้าเป็นเพียงแค่เศษสวะแย่เชิญ อาชืบหลบได้ พูดจาซะใหญ่โตเชียวนะ เฮ้ย มัดแปดว่างเปล่า เออวิชาดาบเฟยเสียว เออ เอ้ย นี่มันเป็นไปได้ยังไง การปะทะกันตรงๆเย่เฉินสามารถตอบโต้กับฉีหยางที่อยู่ระดับหยางที่แท้จริงได้ ความก้าวหน้าของเจ้าหมอนี่น่ากลัวจริงๆข้าไม่เจอเขาเพียงไม่กี่วันเองอ่ะ เออ เอ้ย มันก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นข้าอยากจะเห็นนักว่าเจ้าจะยืนอยู่ต่อหน้าข้าได้อีกนานแค่ไหนเย่เฉิน นี่ศิษย์พี่เจ้าคิดเลยว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าได้ทำตามอำเภอใจ วิชาสัตว์ร้าย เออเออเออเอ้ยนั่นมันวิชาอะไรกันช่างน่ากลัวนักลีลาการต่อสู้แบบนี้อีกแล้วมันทรงพลังและโหดเหี้ยมมากนักเฮ้ยน่ากลัว เฮ้เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าจัดการข้าได้ เฮ้ยวิชาดาบสายฟ้าก้อง ค่ายกลดาบเทียนกัง แค่นี้จิบจิบ ถึงตาข้าบ้างละ เออ เออ เฮ้ย นี่เจ้าเยเฉินมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วอย่างนั้นเหรอกระบวนท่าของมันสู้กับฉียางได้ไม่ต่ำกว่าร้อยกระบวนท่าโดยมันไม่หอบเลยสักนิดมันไปเอาพลังมากมายเช่นนี้มาจากไหนกัน สุดยอดจริงๆเลยสุดยอดมาก เฮ้ยข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเยเฉินตอนนี้กำลังทะยานอยู่บนท้องฟ้าไม่เจอเขาเพียงไม่กี่วันเองตอนนี้ทำได้เพียงแค่ยืนมองเขาแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> ว้าวว้าวว้าวศิษย์น้องที่ชื่อเยเฉินผู้นี้น่าไม่ธรรมดาเลยนะศิษย์พี่เนี่ย ว้าว นี่มันยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากเลย เย่เฉินผู้นี้ไม่ธรรมดาเลย แสดงวิชามากมายโดยที่ไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยเลย เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเช่นนี้ ศิษย์แท้จริงอันดับที่เก้าศิษย์แห่งสำนักหึงหยวนศิษย์เอกแห่งยอดเขาเทียนเฉิง ชื่อเหยียน ผู้อาวุโสฉู่ชวนเอ้อช่างมองคนขาดเสียจริง ลูกศิษย์คนนี้แข็งแกร่งมาก ศิษย์แท้จริงลำดับที่หกแห่งสำนักหึงหยวนศิษย์เอกแห่งยอดเขาหวังชิง เยรู้เฉีย อ่าข้าได้ยินมาว่าเขาได้ทุบตีศิษย์ชั้นในมากกว่าร้อยคนในป่าแห้งแล้ง แล้วยังปล้นหยางปิงไปอีกศิษย์น้องผู้นี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆศิษย์แท้จริงอันดับที่ห้าแห่งสำนักหึงหยวนศิษย์เอกแห่งยอดเขาเทียนฉวนต้วนอยู่ ส่วนสองคนนี้นั้นก็
เงียบ
ศิษย์แท้จริงอันดับที่สามแห่งสำนักหึงหยวนศิษย์เอกแห่งยอดเขาหวังหลิงนั้นกงอยู่ ส่วนทางด้านผู้ชายที่อยู่ข้างๆกันนั้น คือศิษย์ที่แท้จริงอันดับที่สองยังไงล่ะแห่งสำนักหึงหยวนศิษย์เอกแห่งยอดเขาหยูเจี้ยนผู้เกรียงไกร เนี่ยเฟิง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 เฮ้ย
เออ ผู้บรรยายครับ อย่าใส่อารมณ์เยอะครับ
<laughs> อะไรกัน พวกเจ้าสองคนทำหน้าบึ้งแบบนั้น ไม่พูดไม่จาทั้งวัน เรื่องนี้ไม่สนใจเลยหรือยังไงฮะ ศิษย์แท้จริงอันดับที่สี่แห่งสำนักเฮิงหยวนศิษย์เอกแห่งยอดเขาหลีเยี่ยนซือทูนาน
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ศิษย์พี่เนี่ยกับศิษย์พี่หญิงหนันกง เป็นห่วงศิษย์พี่ใหญ่อย่างนั้นเหรอ เออ ใช่ ข้าก็เป็นห่วงเช่นกัน ศิษย์พี่หลิวยี่จะต้องเผชิญหน้ากับกายวิญญาณลึกลับของสำนักเจิ้งหยาง จะมีโอกาสชนะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
เออ เฮ้ย มันก็แค่ระดับรากฐาน ข้าต่อสู้กับมันนานแล้ว แต่ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเฮ้ยช่างหน้าขายหน้ายิ่งนัก โถเอ้ย เฮ้ย เย่เฉิน อ๋ออะไรเหรอศิษย์พี่ เรียกข้าทำไมกัน หรือว่าไม่พอใจข้าอย่างนั้นเหรออ๋อศิษย์พี่ฉี เฮ้ย แกนะแก แกยิงพยองได้ แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ ต่อจากนี้ไป แกจะต้องตายอย่างอนาถเฮ้ย เออ
เออเอ้ยไอ้ลูกเต่าเอ้ยแกเล่นแบบนี้อีกแล้วนะ เฮ้ยทุกคนดูเจ้าบ้านั่นสิ มันเป็นถึงระดับอย่างที่แท้จริงอันสง่างามแท้ๆมันยังกล้าใช้อาวุธวิญญาณเข้าต่อสู้กับระดับรากฐานอีกอย่างนั้นเหรอ มันน่ะไม่มียางอายบ้างเลยหรือยังไง
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเป็นถึงศิษย์แท้จริงซะเปล่าเฮ้ย เฮ้ยศิษย์แท้จริงแล้วไงต้องกลัวเจ้าด้วยหรือยังไงฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย เออนี่ตัวประกอบหมายเลขสองนี่มันเป็นการกลั่นแกล้งผู้อ่อนแอกว่าหรือเปล่าฮะเฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันตัวประกอบหมายเลขหนึ่งแต่การทำเช่นนี้มันไร้เกียรติจริงๆว่าไหมตัวประกอบที่สาม
<laughs> เฮ้ยมีบทแค่หัวเราะ เจ้าได้ยินหรือเปล่าผู้ที่มาเข้าชมในการประลองต่างก็ว่าด่าเจ้าว่าเจ้าไม่สมควรเป็นศิษย์ที่แท้จริง <laughs> เจ้าจะไปสนใจคำพูดคนอื่นทำไมรู้แค่ว่าข้าจะเป็นผู้ชนะก็พอ <laughs> เฮ้ยเจดีกดข่ม เออเออเอ้ย <laughs> ในเมื่อเจ้าเล่นอย่างไร้ยางอายก็อย่าโทษที่ข้าใจร้ายละกันศิษย์พี่
ฮะเออฮะเฮ้ยกดพลังมันเอาไว้เร็วเข้า
คิดว่าจะข่มพลังของข้าไว้ได้อย่างนั้นเหรอฮะศิษย์พี่ เออ โอ้แหมแหมแหม เจ้าท่อนเหล็กนั่นน่ะดูท่าทางแปลกๆเนอะศิษย์พี่เนี่ยข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธที่สร้างขึ้นมาแบบพิเศษไว้ใช้ในการโจมตีจิตวิญญาณก็เป็นได้
เฮ้ยใส่หัวไปซะ
โอ้โอ้อะไรกันล่ะเนี่ยขยับอาวุธวิญญาณขนาดใหญ่ได้ทำเช่นนั้นได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเจ้าเด็กนี่มันเป็นเทพจุติมาหรือยังไงกันเฮ้ยสุโคยเน่สุดยอดเลย เข้ามาเลย เออ รับมันไปซะมัดแปดว่างเปล่า
เออ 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 เออเออฮะ
เอ้ย
เฮ้ยตระกูลฉีแห่งนั้นเจียงแล้วมันจะทำให้เอานี่ไปกิน เอ้ยต่อยกูทำไมเนี่ย
เออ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 อันดับที่แปดแห่งสำนักชั้นใน แล้วมันยังไง เออลอยขึ้นไปซะ <laughs> ร่ำรวยและมีอิทธิพลมากนักใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย ดูนั่นสิ คนบินได้ ฮะ แล้วนี่ก็คือผลที่มายุ่งกับข้า นี่แน่จับห้อยขาเลย เฮ้ย มายุ่งกับข้าดีนัก เอานี่ไปกินอีก นี่แน่กระแทกหินไปซะ มายุ่งกับข้าดีนัก นี่แน่ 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 ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอันนี้ไปกิน นี่แน่ ฮะอะหา เฮ้ยศิษย์พี่ วันหลังก็อย่ามายุ่งกับข้าอีกล่ะ เข้าใจไหม เอ้ยอุ้ยตายไว้กรีดตัวประกอบจากพวกเราตกใจกันหมดเลย ฉียางพ่ายแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันจริงเหรอเนี่ยพ่ายแพ้กับระดับรากฐานขั้นที่หนึ่งจริงอย่างนั้นเหรออุ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทีนี้ก็ถึงเวลาที่น่าสนใจแล้ว <laughs> ข้าขอกันแล้วกันนะ ถึงเวลาลงมือก็ต้องลงมือ โอกาสเช่นนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเนอะศิษย์พี่ <laughs> เฮ้ยเยอะแยะเลย ไอ้นี่เจ้าเด็กนี่จะเป็นจนหรือยังไงกัน แต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินที่ดี แต่น่าเสียดายที่ตัวประกอบอย่างพวกเราไม่มีความสามารถเช่นนั้น เฮ้ย น่าเสียดาย น่าเสียดาย อาชีพนี่ได้มาแล้ว <laughs> เต็มถุงเต็มถุง อาชีพถ้างั้นก็ไปก่อนละนะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะ เฮ้ย กลับไปเร็วเข้า พวกผู้ใหญ่กำลังรอรายงานอยู่ เฮ้ย น่าหงุดหงิดจริงๆเลย เฮ้ย นี่เจ้าคิดว่าผู้เฒ่าจะมองเย่เฉินว่ายังไง <laughs> ไม่ว่าเย่เฉินจะเป็นยังไงมาก่อน แต่ตอนนี้ชื่อของเย่เฉินจะถูกสลักเอาไว้ในสำนักชั้นใน ว่าสามารถชนะ เออ ไอ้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 ชื่ออะไรนะ ไอ้ฉีนี่ได้เนอะ นายอดเขาอยู่หนู เฮ้ย ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้เลย ณยอดเขาอยู่เจี้ยน เฮ้ยฉันน่าโมโหเสียจริงๆเลยเฮ้ย ณยอดเขาเทียนชู เฮ้ย ข้าคิดว่าอยู่แล้วเชียว ว่าทันทีที่เจ้าเด็กบ้าคนนี้เข้ามาในสำนักชั้นใน ข้าคงไม่มีเวลาได้พักผ่อนอย่างสงบใจเป็นแน่แท้ เฮ้ย หยางติงเทียนณสำนักเฮงหยวน เฮงหยวนของข้ามีสิทธิ์ความสามารถมากมายจริงๆ แต่ศิษย์น้องชูชวนเออพบศิษย์ที่มีฝีมือเข้าให้แล้ว แต่ข้าได้ยินว่าเยเฉินคนนี้นั้นเป็นหนึ่งในผู้สมัครอย่างนั้นเหรอฮะอ๋อ ใช่แล้ว ในตอนนั้นข้าได้ขอให้ศิษย์น้องชูชวนเออไปที่สำนักด้านนอก เพื่อเลือกศิษย์สักคน นี่เป็นแผนของข้าเอง <laughs> เอ้ย แต่ว่าบางที เด็กน้อยคนนี้อาจจะทำให้จิตวิญญาณมังกรแห่งบรรพกาลจำนนได้จริงๆ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ว้าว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 เยอะแยะมากมายก่ายกอง นายน้อยแห่งตระกูลฉีแห่งนั้นเจียง ร่ำรวยมากจริงๆ การประลองครั้งนี้นั้นคุ้มสุดๆเลย <laughs> ว้าว ฮะ เจ้ามาอยู่ตรงนี้เองอย่างนั้นเหรอ?